รู้หรือไม่เมื่อคนเราอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป มวลกล้ามเนื้อของร่างกายจะลดลงประมาณ 1-2% ต่อปีเลยทีเดียวครับ ปัญหามวลกล้ามเนื้อที่ลดลง หรือที่เราเรียกกันว่า sarcopenia นั้น โดยทั่วไปแล้วนะครับ พบได้ตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไป แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปแล้วนั้น จะพบว่ามวลกล้ามเนื้อยิ่งลดลงไปมากถึง 3% ต่อปีเลยทีเดียวครับ sarcopenia จึงเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญที่พบได้บ่อยขึ้นในผู้สูงอายุยุคนี้ครับโดยพบได้มากถึง 1 ใน 3 ของผู้สูงอายุเลยทีเดียว การลดลงของมวลกล้ามเนื้อมาพร้อมกับความแข็งแรงที่ลดลงไปด้วยเช่นกันครับ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงของร่างกายที่ลดลง การมีเรื่องของอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ลุกนั่งเดินลำบาก เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม และการเจ็บป่วยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาได้นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายที่ลดลงด้วยครับ ในวัยผู้ใหญ่วัยทำงานนั้นเราพบว่าปัญหามวลกล้ามเนื้อที่ลดลง รวมไปถึงความแข็งแรงกล้ามเนื้อที่ลดลงด้วย เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญครับต่อการเกิดกลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรมรวมไปถึงปัญหาสุขภาพต่างๆที่อาจตามมาได้ครับ หนึ่งในสาเหตุสำคัญของการลดลงของมวลกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้นหรือ sarcopenia ก็คือการได้รับสารอาหารประเภทโปรตีนที่ไม่เพียงพอนั่นเองครับ ซึ่งข้อมูลล่าสุดพบว่าคนไทยในวัยผู้ใหญ่นั้นเราควรได้รับโปรตีนในปริมาณ 1-1.2 กรัมโปรตีน ต่อน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมต่อวันครับ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ในการรับประทานอาหารของคนส่วนใหญ่ในยุคนี้ พบว่าทำให้เราได้รับโปรตีนต่อวันไม่เพียงพอครับร่วมกับพฤติกรรมสุขภาพที่คนส่วนใหญ่ในยุคนี้ไม่ค่อยได้ขยับร่างกายกันมากนัก หรือที่เราเรียกว่า sedentary lifestyle นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นการนั่งทำงานติดเก้าอี้เป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวัน การที่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ หรือการมีความเครียดสะสมเรื้อรัง ยิ่งทำให้มีปัญหามวลกล้ามเนื้อที่ลดลง รวมถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็ลดลงตามไปด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นการได้รับโปรตีนในแต่ละวันให้เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งโปรตีนคุณภาพดี อย่างเช่นเนื้อสัตว์ต่างๆ นม ไข่ ถั่วเหลือง เต้าหู้ ร่วมกับแหล่งโปรตีนที่หลากหลาย จึงมีความสำคัญครับ ที่จะทำให้เราได้รับโปรตีนในแต่ละวันอย่างเพียงพอ